สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยกับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้หนูพาทุกท่านมากินชาบูซดร้อนๆนะคะ <laughs> กับบรรยากาศฝนตกโปรยๆที่แรกหนูไปฝนก็ไม่ตกหนูก็ดูแล้วนะ มองฟ้ามองอากาศแล้วนะคะฝนไม่ตกคิดว่าฝนไม่ตก กินได้สักพักหนึ่งแค่นั้นแหละฝนโปรยลงมานะคะ แต่ดีนะที่ตกไม่หนักนะคะ แค่โปรยๆลงมาเฉยๆนะคะ วันนี้หนูก็สั่งเป็นเซตมานะคะเซตในราคา 299 บาท ก็เป็นเซตเนื้อนะคะ ในเซตก็จะมีลูกชิ้นปลา มีปูอัดนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ปลานะคะ แล้วก็มีชุดผักมาให้ด้วยนะคะ เป็นชุดเล็กนะคะเขาจะมีหลายชุดหลายราคาให้เราเลือก มีทั้งพวกซีฟู้ดร่วมด้วย มี มันผสมกันนะคะ ก็จะมีเนื้อ มีหมู มี อะไรนะ มีไก่ มีหมูหมักนะคะ แล้วแต่เซตแล้วแต่ราคา แล้วแต่ว่าเราอยากจะกินแบบไหนเราก็สั่งแบบนั้นนะคะ สั่งเซตนั้นนะคะ อย่างเนี้ย ถ้าหนูอยากได้หมูหนูก็สั่งหมูได้ แต่หนูชอบเนื้อหนูก็สั่งเป็นเนื้อมานะคะ เป็นมาในเซตนี้ในราคานี้ น้ำจิ้มเขาก็จะมีให้ 3 อย่างนะคะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วนะคะ แต่น้ำจิ้มเนี่ยคือเด็ดทุกอย่างแซ่บทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าบางทีน้องพนักงานเสิร์ฟน้ำจิ้มไม่ครบ หรือว่า อยากได้น้ำจิ้มเพิ่มเติมก็สั่งได้นะคะ เพราะว่าบางทีเขาเสิร์ฟแค่2อย่างนะคะ บางทีเขาไม่ได้เสิร์ฟน้ำจิ้มแจ่วก็สามารถถามได้ แต่มันมีแค่3อย่างนั่นแหละนะคะ แล้วก็เขาก็จะมี พริกสับกระเทียมสับให้นะคะ น้ำซุปก็จะมี2อย่างนะคะ ในหม้อเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นหม้อแบ่งครึ่งใช่ไหม ก็จะเป็นน้ำซุป แจ่วฮ้อนจิ้มจุ่ม คือเขาใส่เครื่องต้มยำมาด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำจิ้มชาบูน้ำใสธรรมดา แต่แซ่บนะคะ อร่อยจริงๆนะ มันอร่อยหนูก็บอกว่าอร่อย หนูไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วเตาเนี่ยเขาก็จะมี2อย่างให้เราเลือกก็คือเตาปิ้งย่างก็คือเตาหมูกระทะนั่นแหละนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยเป็นหม้อชาบูให้เราเลือกแต่เลือกได้แค่อย่างเดียวนะคะ มันไม่ได้ทั้ง2อย่างนะคะ แต่อร่อยทุกอย่างแซ่บทุกอย่าง <laughs> แล้วอาหารไทยเนี่ยอร่อยทุกอย่างนะคะ คือไม่อร่อยหนูไม่มากินบ่อยๆ แล้วก็ไม่อัดคลิปลงด้วยนะคะ มันอร่อยหนูก็บอกว่าอร่อย มันดีหนูก็บอกว่าดีเนาะ ใครอยากจะตามมาก็ตามมาได้นะคะ ร้านบาวันอยู่เยื้องกับโรงแรมมารีนพลาซ่า ทางเข้า Walking Street ด้านหลังนะคะ อาหารไทยอร่อยทุกอย่าง วัตถุดิบเขาดีนะคะ ดีแล้วสด หนูกล้าบอกได้เพราะว่าหนูลองมาบ่อยแล้ว กินมาบ่อยแล้ว กินมาหลายเมนูด้วยนะคะ ก็เลยกล้าบอกกล้าพูดนะคะ แล้วร้านเขาว่าเปิดตั้งแต่6โมงเย็นยัน6โมงเช้าเลยนะคะ ก็สามารถ search กันเข้าไปดูได้นะคะ อาหารก็มีหลากหลายมีทั้งอาหารอินเดียที่รองลงมานะคะ ที่เมนูเยอะนะ ก็จะเป็นอาหารอินเดีย อันดับหนึ่งก็จะเป็นอาหารไทยที่เมนูเยอะนะเยอะที่สุด แล้วก็จะมีอาหารอินเดียอันดับ2เนาะแล้วก็มีอาหารรัสเซีย แล้วก็มีพวกสเต็กพวก pork chop พวก lamb นะคะ นั่นแหละ ก็สามารถเลือกกินได้ร้านเขาค่อนข้างเป็นอาหารนานาชาตินะคะ ลูกค้าที่เยอะอันดับหนึ่งก็จะเป็นนักท่องเที่ยวอินเดียเป็นคนอินเดียนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านเขาเป็นคนอินเดียนะคะ เป็นคนอินเดียนะตอนนี้นะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสาวไทยเราลูกค้าเยอะอันดับ2นะคะแล้วก็จะมีฝรั่งหมุนเวียนกันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ทุกวันที่เยอะก็คือจะเป็นนักท่องเที่ยวอินเดียเป็นลูกค้าอินเดียซะส่วนเยอะนะคะ นั่งกินไปฟังเพลงไปชิลๆสบายๆมีความสุขอาหารอร่อยนะคะ เพลงเพราะๆนะคะ <laughs> หนูชอบที่นี่เพราะแบบนี้แหละหนูนั่งโซนด้านนอกนะคะร้านเขาจะมี2โซนโซนนอกดีเจก็จะจัดเพลงให้เราฟังไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีโซนด้านในก็จะเป็นห้องแอร์นั่งกินในห้องแอร์ก็มีโต๊ะมากมายให้เราเลือกนะคะ ก็เลือกนั่งได้นะคะหนูก็นั่งกินแบบเนี้ยประจำนะไปกินประจำก็นั่งแต่โซนข้างนอกนั่นแหละฟังเพลงไปด้วย แล้วก็จะมีแอร์เคลื่อนที่ให้เราด้วยนะคะ มีแอร์เคลื่อนที่ให้ด้วยนะโซนด้านนอกที่หนูนั่งกินเนี่ยนะคะตัวใหญ่ๆหลายๆตัว เพราะว่าโต๊ะเขาร้านเขาค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะอาหารสะอาดร้านสะอาดนะคะห้องน้ำสะอาดทุกอย่างดี โอเคลากันไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะบ๊ายบายลากันไปแล้วเด้อ